สวัสดีค่ะ พบกับผู้การดีดี้ MG KP Auto คลองหลวงอีกแล้วนะคะ วันนี้ดีดี้จะมานำเสนอตัวโปรโมชั่น เอ็ม จี โฟร์ ค่ะ พร้อมชุดแต่งนะคะ สวยหรูหราแบบนี้เลยนะคะค่ะ แล้วมาดูตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ เราแต่งมาให้รับกับตัวบอดี้รถนะคะ ตัวนี้จะทำให้ดูรถเป็นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ นี้นะคะ พอมาดูด้านหลังนะคะ เรามีทั้งในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้นะคะทำให้รถดูสปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็แต่งมาด้วยดูทรงสีขาวและดำตัดกันมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ดูรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะค่ะพอนะคะดูตัวนี้เราแต่งรถให้แบบสวยหรูหรามากเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ตัวนี้จัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ ส่วนลดถึงหนึ่งนะคะ แถมประตูท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์เท้าเตะให้ด้วยนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ สนใจติดต่อผู้การดีดี้ได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สอง ค่ะนะคะ ติดต่อได้ที่ เค พี Auto คลองหลวงได้เลยนะคะค่ะ รถไฟฟ้าตอนนี้จัดหนักจัดเต็มจริงค่ะลูกค้ารีบโทรด่วนจองด่วนได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
누구보다도 I'm super shy, super shy, but wait.